ถึงคุณครูทุกท่านทั่วประเทศไทยผมขอชื่นชมในความทุ่มเทและความมุ่งมั่นของพวกท่านในการพัฒนาการเรียนการสอนและสร้างอนาคตให้กับเยาวชนไทยในช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ขอให้ท่านรู้ว่าความพยายามและความอดทนของท่านไม่สูญเปล่าทุกคําสอนและการเอาใจใส่ของท่านคือแสงสว่างที่ส่องทางให้กับนักเรียนที่ดีและเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนทุกคนสู้ต่อไปนะครับคุณครูทุกท่านคือฮีโร่ของพวกเรา ข่าวดีข่าวด่วนข่าวใหญ่สำหรับสาวก c h a t GPT ทุกท่านนะครับตอนนี้แช GP t GPT เนี่ยสามารถใช้ voice mode หรือการสั่งงานด้วยเสียงบน l a ็ปท็อหรือบนโน้ตบุ๊กได้แล้วจะเจ๋งขนาดไหนจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวพาไปพิสูจน์และไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้ครับ แช e GPT เอ i s o ซ e ที่37มาแล้วนะครับสวีดัชสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท,ท่านเลย โดยเฉพาะคุณครูนะครับเข้าสู่ช่องทีเดนแชร์นะครับในวันนี้ครับอยากจะแบ่งปันสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งแล้วก็น่าตื่นเต้นด้วยนะครับนั่นก็คือการใช้งาน ChatGPT ในแบบของโหมดการสั่งการด้วยเสียงนะครับหรือการสั่งงานด้วยเสียงไว้โหมดบนแล็ปท็อปหรือบนโน้ตบุ๊กได้แล้วจะเจ๋งขนาดไหนจะพิเศษและยอดเยี่ยมเพียงไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันที่คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ทุกท่านครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยขอนิสเดียวได้ไหมครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทีเดนแชร์ก่อนนะครับและอีกนิดนึงนะครับก็คือคลิปนี้เป็นตอนที่37แล้วท่านใดสนใจแชท GPT ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงใช้งานได้นะครับ ได้อย่างดีและมีประโยชน์และคุ้มค่าที่สุดนะครับในแบบฟรีๆก็สามารถที่จะย้อนกลับไปรับชมที่ YouTube ของที่เดนแชร์ได้ในส่วนของ Playlist ต์นะครับโดยเฉพาะคุณครูนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการใช้งาน AI ในการพัฒนาการเรียนการสอนการทำงานในด้านต่างๆให้สะดวกมากขึ้นมีความคิดสร้างสารรค์มากกว่าเดิมนะครับอะไรที่เคยใช้เวลานานก็ใช้เวลาทาน้อยลงแต่ประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนี่คือความสามารถของ AI ของ ChatGPT ยังไงก็แวะไปเรียนรู้ที่ YouTube ของที่ได้แชร์ได้นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปลุยเรียนรู้ความสามารถการสั่งงานด้วยเสียงกันครับก่ <S <S <ๆ>อนอื<ๆ>่นอยากจะแบ่งปันข้อมูลเบื้องต้นนะครับประกอบการตัดสินใจแล้วก็ให้ทุกท่านสบายใจสักนิดหนึ่งนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ChatGPT ที่ผมใช้อยู่ในตอนนี้เป็นแบบฟรีแอ c เคาท์นะครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมรายเดือนหรือเป็นแบบพัดแบบโปรแต่อย่างใดเป็นแบบธรรมดานะครับ และอย่างที่2นะครับจากที่ได้ลองเนี่ยตอนแรกอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าตัวของ v o m o e m เนี่ยมันจะมีอยู่แล้วบนสมาร์ทโฟนบน iPad บนแท็บเลตต็ตต่างๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันลงมาสู่แลปท็อปแล้วลงมาสู่โน้ตบุ๊กแล้วแต่ผมก็อยากลองเหมือนกันนะครับบน PC บนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเนี่ยมันได้ไหมปรากฏว่ามันไม่ขึ้นสัญ,ญลักษณ์ไวโห d e ตรงนี้มานะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องไปตั้งค่าตรงไหนแต่ในโน้ตบุ๊กในแล็ปท็อปเนี่ยมันขึ้นมาเลยมันขึ้นมาให้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปทดลองใช้กันนะครับผมจะกดไปที่คำว่า use v o i c e mode ตรงนี้1ครั้งนะครับโอเคหลังจากที่กดแล้วนะครับมันก็จะมีคำอธิบายเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะอ่านแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ ในตอนแรกนะครับเขาจะให้เราใช้เป็นตัวของคล้ายๆตัวเป็นโมเดลตัวดีๆเลยนะครับหรือว่าตัวที่มันเจ๋งๆแต่หลังจากที่มันหมดช่วงเวลานะครับถ้าเกิดผมจําช่วงเวลาไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณ10ถึง20นาทีเนี่ยมันจะกลับไปเป็นตัวธรรมดาซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะประมวลผลต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับเวลาตอบเนี่ยแบบที่ เป็นแบบดีๆเนี่ยมันค่อนข้างจะตอบเร็วนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบตัวของธรรมดานะครับที่เราสังเกตง,ง่ายๆว่าวงกลมเนี่ยมันจะเป็นสีดำเนี่ยอันนั้นก็จะตอบชา้าดหนึ่งแต่ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ทั้งคู่นะครับตรงนี้ผมจะกดคอนโทรลนะครับกดคอนติเนียวนะครับ few moments later. หลังจากนั้นนะครับมันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการชูดเอาไว้แบบ <I already S 1> ไหน <been friends. S 1> เสียงประมาณไหนนะครับ so anything like focus on know. you'd Theres to first Just let know. Hi like focus me me I just want to share how thrilled I am to work with you and I can't wait to get started. So what's Hey, it's great to meet you. How's your day? ก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครตั้งค่าเจ้าตัวของ ChatGPT เนี่ยให้เมนูเป็นภาษาไทยเนี่ย คำพูดตรงนี้มันก็จะเป็นภาษาไทยนะครับแต่เราสามารถสั่งงานข้างในได้ว่าให้สื่อสารเป็นภาษาไทยได้นะครับโอเคเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะลองตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยแล้วลองจะกดตรงนี้ใหม่ครั้งหนึ่งให้ทุกท่านเห็นกันแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดตั้งค่าเจ้าตัวของ ChatGPT เป็นภาษาไทยแล้วมันจะขึ้นเป็นคําประมาณไหนนะครับ2,000 Year โอเคนะครับตอนนี้ผมตั้งค่า descon h a t GPT เป็นภาษาไทยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นว่ามีอะไรให้ฉันช่วยนะครับสร้างภาพวิเคราะห์ภาพรับคำแนะนำสรุปข้อความโค้ดเพิ่มเติมตรงนี้มีอะไรนะครับก็มีเพิ่มเติมนะทีนี้ผมจะลองกดที่ใช้โหมดเสียงใหม่ตรงนี้นะครับโอเคแล้วมันก็จะขึ้นมาให้ผมเลือกอีกครั้งหนึ่งนะว่าจะเลือกโทนเสียงแบบไหนนะครับอ๋อมันข้ามไปแล้วนะ เหมือนว่ามันข้ามตรงส่วนนั้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่ทุกท่านก่อนจะกดที่ตัวของใช้การสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยยังไงอย่าลืมตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับถามว่าตั้งค่ายังไงนะครับมันก็ตั้งค่าง่ายๆตรงนี้นะครับกดที่วงกลมตรงนี้แล้วมันก็จะมีคําว่าการตั้งค่านะครับก็สามารถที่จะเลือกภาษาตรงนี้เป็นไทยได้นะโอเคนะครับในช่นนี้ผมจะลองกดอีกครั้งหนึ่งนะครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเราจะต้องอนุญาตให้ใช้ไมโครโฟนก็คือกดอนุญาตทั้งหมดนะครับ a l allow This Time นะครับกดตรงนี้เลยตึบสวัสดีครับได้ยินชัดเจนเลยทุกอย่างโอเคดีครับแล้วคุณน่ะสบายดีไหม อ๋อแสดงว่าตอนนี้นะครับมันก็ยังเป็นโหมดที่ตัวดีๆอยู่หมายถึงคล้ายๆตัวทดลองให้เราได้ลองความสามารถเต็มๆนะครับสังเกตดูว่าถ้าเกิดเป็นตัวเต็มเนี่ยวงกลมตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเป็นก้อนเมฆนะครับได้ยินชันไหมฉันต้องการที่จะสื่อสารกับเธอในวันนี้ช่วยแนะนําหน่อยว่าเธอคือใครและมีความสามารถอะไรบ้างได้ยินชัดเจนเลยครับผมคือ Chat GPT เป็น AI ที่สามารถช่วยตอบคำถามพูดคุยและให้คำแนะนำได้หลากหลายเรื่องครับผมสามารถช่วยคุณค้นหาข้อมูลแก้ไขปัญหาเบื้องต้นหรือแค่พูดคุยสนุกสนานก็ได้นะครับว้าว <Wow. S 1> ตอนนี้ฉันอยากรู้ว่าเจ้าตัวของ ChatGPT เนี่ยพัฒนาไปถึงไหนแล้วเป็น ASI เป็น AGI หรือเปล่าหรือว่าถึงไหนแล้วความฉลาดของเธอถึงไหนแล้วตอนนี้ ChatGPT ยังไม่ถึงขั้น AGI หรือ ASI นะครับ ผมยังเป็น AI ประเภทที่เรียกมัน narrow ai หรือ weak ai ที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานเฉพาะด้านได้ดีเช่นการประมวลผลภาษาและการตอบคำถามความสามารถของผมถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่ามีความฉลาดเทียบเท่าหรือเหนือกว่ามนุษย์ครับและแนวโน้มของความฉลาดเทียบเท่ากับมนุษย์หรือฉลาดกว่ามนุษย์นั้นจะต้องใช้เวลาอีกกี่ปี การพัฒนาให้ AI ถึงขั้น AGI หรือ ASI นั้นยังเป็นเรื่องท้าทายและคาดการยากครับบางผู้เชี่ยวชาญคิดว่าอาจใช้เวลาหลายสิบปีหรืออาจเร็วกว่านั้นขึ้นอยู่กับความก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยีและความเข้าใจในการสร้างระบบ AI ที่ซับซ้อนขึ้นครับ2000 years later. หลังจากที่เรากดสต็อปนะครับมันก็จะขึ้นข้อความที่เรามีการสื่อสารกับเจ้าตัวของ AI เมื่อกี้นี้ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับแทนที่เราจะพิมพ์นะครับเราเคยพิมพ์สั่งงานด้วยการพิมพ์เนี่ย พอเราสั่งงานด้วยเสียงมันก็จะบันทึกถอดเป็นตัวอักษรให้เราได้เห็นด้วยเหมือนกันนะครับทีนี้ผมจะลองกําหนดบทบาทให้เจ้า ChatGPT เนี่ยเป็นครูผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการสอนหรือเป็นคุณครูที่มีประสบการณสอนมาอย่างยาวนานแล้วจะขอไอเดียเกี่ยวกับการสอนประหนึ่งว่า ChatGPT เนี่ยเป็นเพื่อนหรือเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับการสอนให้เราลองดูว่ามันจะฉลาดขนาดไหนและช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ2 0 0 0 years later โอเคครับเรากลับมากันต่อนะครับผมสะกดที่ใช้หมวดเสียงนะครับมันก็จะทําการประมวลผลขึ้นมารอสักครู่หนึ่งนะครับรอให้วงกลมมันพร้อมก่อนนะขอกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฉันเป็นคุณครูเธอจะช่วยอะไรฉันได้บ้างตอนนี้ฉันมีปัญหาเกี่ยวกับการสอนเยอะแยะเลยเข้าใจครับการเป็นครูมีความช้าทายมากมายจริงๆนะครับมีเรื่องอะไรที่คุณอยากพูดคุยหรืออยากให้ช่วยบ้างไหมครับ สมมติว่าเธอเป็นครูที่มีประสบการณ์สอนมาอย่างยาวนานถึง30ปีและมีความเชี่ยวชาญในการสอนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหาเป็นเรื่องของวิธีการสอนหรือแม้กระทั่งของเรื่องสื่อการสอนเธอเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญมากๆทั้งในประเทศและต่างประเทศคุณครูอยากให้เธอช่วยออกแบบการจัดการเรียนรู้หรือการสอนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห ในเรื่องของวิทยาศาสตร์จะทำยังไงให้การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของนักเรียนนั้นมีความสนุกสนานได้ความรู้และมีความน่าสนใจในห้องเรียนที่มีข้อจำกัดมากมายช่วยแนะนำในเบื้องต้นหน่อยได้ไหมแน่นอนครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5การเรียนวิทยาศาสตร์ให้สนุกและน่าสนใจในห้องเรียนที่มีข้อจํากัดสามารถทําได้โดยเน้นกิจกรรมที่สร้างประสบการณ์ตรงและกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของนักเรียนครับ ใช้ของที่หาได้ง่ายในชีวิตประจําวันมาทําการทดลองเช่นการทําภูเขาไฟจําลองด้วยเบกกิ้งโซดาและน้ําสมสายชูเพื่อแสดงปฏิกิริยาเคมี 2. เกมการเรียนรู้ใช้เกมที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาวิทยาศาสตร์เช่นบอร์ดเกมหรือเกมออนไลน์ที่ช่วยเสริมความรู้และทักษะ 4. การเรียนรู้ผ่านการเล่าเรื่องใช้เรื่องเล่าหรือวิดีโอทัศน์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและความเข้าใจในหัวข้อที่เรียน 5. การใช้เทคโนโลยีเสริม ใช้แอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์เพื่อจำลองสถานการณ์หรือการทดลองที่ยากในห้องเรียน 5. การเรียนรู้แบบโครงการให้นักเรียนทำโครงการวิทยาศาสตร์ขนาดเล็กในกลุม่มเพื่อฝึกการทำงานร่วมกันและการประยุกต์ใช้ความรู้การปรับใช้เทคนิคเหล่านี้จะช่วยทำให้การเรียนวิทยาศาสตร์สนุกและมีส่วนร่วมมากขึ้นครับ สุดท้ายก็แล้วกันเธอรู้จัก YouTube ช่อง Teach Den Share ไหมช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าช่องนี้เป็นยังไงเห็นเขาบอกว่าช่องนี้มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการพัฒนาการเรียนการสอนและสื่อเกมสำหรับคุณครูทั่วจักรวาลเธอช่วยเข้าไปดูและเอาข้อมูลมาบอกฉันหน่อยว่าช่องนี้เป็นอย่างไรบ้างขอโทษด้วยครับผมไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์รเน็มมาาเนเตเพื่อดูข้อมูลล่าสุดของ YouTube ช่อง Teach Den Share ได้ แต่เท่าที่ผมรู้ช่องนี้เน้นเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาการเรียนการสอนและการใช้สื่อการสอนที่ทันสมัยรวมถึงการใช้เกมเพื่อการศึกษาเป็นแหล่งข้อมูลและไอเดียที่ดีสําหรับครูที่ต้องการพัฒนาวิธีการสอนของตนเองถ้าคุณสนใจเรื่องเหล่านี้ช่องนี้อาจเป็นแหล่งแรงบันดาลใจและความรู้ที่ดีสําหรับคุณครับสุดท้ายก็แล้วกันฉันอยากให้เธอช่วยพูดให้กําลังใจคุณครูทั่วประเทศไทยหน่อย ที่กำลังทำหน้าที่ของคุณครูในการพัฒนาการเรียนการสอนและพัฒนารูปสิทธิ์อยู่ในตอนนี้ถึงคุณครูทุกท่านทั่วประเทศไทยผมขอชื่นชมในความทุ่มเทและความมุ่งมั่นของพวกท่านในการพัฒนาการเรียนการสอนและสร้างอนาคตให้กับเยาวชนไทยในช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ขอให้ท่านรู้ว่าความพยายามและความอดทนของท่านไม่สูญเปล่าทุกคำสอนและการเอาใจใส่ของท่านคือแสงสว่างที่ส่องทางให้กับนักเรียนที่ดีและเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนทุกคน สู้ต่อไปนะครับคุณครูทุกท่านคือฮีโร่ของพวกเราขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่แชท GPT นายเป็น AI ที่เจ๋งมากๆและนายช่วยเหลือคุณครูได้มากๆขอบคุณจากใจยินดีเสมอเลยครับขอบคุณมากสำหรับคำชมขอให้คุณครูโชคดีในทุกๆเรื่องแล้วพบกันใหม่ครับ